คนที่ปล่อยข่าวแบบนี้คือควายเท่านั้นอ่ะท่านเป็นคนอย่าให้ควายจูง
โอ้
มีคนปล่อยข่าวนะ ว่าผมใช้ สองพัน เอา สองพัน ล้านไปให้ธรรมนัส แล้วล้มไม่สำเร็จ ผมเลยแย่ นี่ คนอย่างผมนะ หาเงินโดยเริ่มจากศูนย์นะ คิดเป็นใช้เงินไม่โง่ ไม่โง่ เอางี้ดีกว่าสมมุติว่าผมผมจะใช้ สองพัน เนี่ย สมมุตินะ สมมุติผมใช้ สองพัน เนี่ย นี่ คุณประยุทธ์ชนะ ยี่สิบแปด เสียง ถ้าหายไป ยี่สิบแปด เสียงนี่คือหลุดเลยนะ สองพัน นี่หัวละ เจ็ดสิบ ล้านประมาณใกล้ๆ ไอ้นี่ ห้า ล้านเนี่ยวิ่งกันหางชี้แล้ว แล้ว เจ็ดสิบ ล้านน่ะ ผมโง่เหรอ ผมไม่เคยคิดเรื่องพวกนี้เพราะผมเกลียดผมผมผ่านมาก่อน ผมจะไม่ชอบเรื่องการเงินการเมืองประเภทนี้ ผมถึงเข้าการเมืองอาสาการเมืองเพราะปี สี่สิบ ระบบรัฐระบบรัฐธรรมนูญมันดี ผมเลยอาศัยเต็มที่ แต่ทุกคนไปเห็นว่าผมมีตังค์ ผมเนี่ยจะซื้อเสียงงั้นงี้ นี่ ผมบอกแล้วไง การปล่อยข่าวเนี่ย ต้องเช็ค บ้านเราเนี่ยไม่ค่อยรีเสิร์ช ไม่ค่อยเช็ค แต่เดี๋ยวนี้เด็กรุ่นใหม่มันรู้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครมีข่าวลือเกี่ยวกับเรื่องผมทั้งหมด นี่มา Clubhouse มาถาม ถามผมเลย ผมจะตอบตรงไปตรงมาเลยนะครับ คนที่ปล่อยข่าวแบบนี้คือควายเท่านั้นอ่ะ
โอ้
ท่านเป็นคนอย่าให้ควายจูง
ผมแบบว่า
ต้องมาถามถามผมเลยนะ แล้วผมจะอธิบายฟัง นี่ปล่อยข่าวเรื่องนั้นเรื่องนี้ปล่อยข่าว ผมเนี่ยรำคาญมากเรื่องการปล่อยข่าว ถ้าท่านเป็นคนให้ควายจูงเนี่ย ไม่ได้อย่า ท่านต้องมาถามผมตรงๆเลย แล้วผมจะบอกหมด ทุกเรื่อง ผมบอกเลยไง ถ้าผมพูดไม่มีคำว่าโกหก ถ้าผมคิดว่าสิ่งนั้นไม่ควรพูด ผมจะไม่พูดนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กรุ่นใหม่เก็บเก็บ record ผมไว้เลย นั่นก็
แต่ว่าสัปดาห์ก่อนไปบอกว่าท่านดิวล่ม
บอกให้รู้ว่า
สัปดาห์ก่อนบอกว่าคุณโทนี่มีดิวล่มดิวล่มอะไรเนี่ยฮะ
ดิวล่ม ใช่เห็นบอกดิวล่ม ไม่มีหรอกครับ